เอาละครับนำทุกท่านเข้าสู่ไปการคู่ที่19เลยครับ ขาวนี่กางเกงสีเขียวนั่นทางด้านของ ทีมช้างแก้วอะคาเดมี่เอผู้จัดการทีมในประภัสสรนะครับ 0967496041 โอ้โหดู
เรามาดูการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน
แจ้งให้ทราบครับรางวัลที่ 1ประจำวันที่ 1 กันยายน
น้อง เล็งทรายยุทธครับครั้งที่หนึ่ง
2567 เลขที่ออก 199606 เลขท้าย2ตัว94
ฟังหวยกันก็ได้
เลขท้าย3ตัว094และเลขท้าย3ตัว388เลขหน้า3ตัว173220ครับ รางวัลที่1 199606เลขท้าย2ตัวล่าง94แสดงความยินดีนะครับ โอ้โห ต้องดูขอบคุณนะครับแต่คนดีกับแม่เลี้ยงสรัญญาละไม ดูครับเขาบอกว่าได้เยอะ ทีมงานเจ้าพายุดูครับ606สรัญญาจัดให้
ช้างแก้วทีม A พบกับสองลมซ็อกเกอร์สคูลครับ
ดูครับ
รอบตัดเชือกรุ่น 11 ปีนะ
เกมนี้วัดใจ เสริมสร้างเสริมใยเหล็ก
ตอนนี้ช้างแก้วทีม B ไปยืนรอชิงแล้วหนึ่งทีมนะ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวมาติดตามดูว่าช้างแก้วทีม A จะ ได้เข้าไปชิง ด้วยกันหรือว่าจะ เจอสองลม ซ็อกเกอร์สคูลต้องมารอรุ่นดูกันครับผม
โอ้ยเกียร์เลยเกียร์เลย เกียร์เก็บบอลได้เกียร์
<laughs>
เกมนี้ก็ต้องดูเลยครับฟุตบอลคู่ชิงคู่รองชนะเลิศนะครับดูว่าโอเด็ดมามีทีเด็ดหรือไม่ครับโอเด็ดครับ12นั่นหมีผู้สองลงครับวันนี้ต้องดูว่าช้างแก้วอาคาดามี่ ดูครับกล้องฤทธิเดชนั่นหมายเลข6ครับ20นั่นโพณัฐวัฒน์โอฤทธิ์มาดูว่านี้ต้องดูเจ๋งเจ้าเอ็นฟิลครับ10นั่นเอ็นฟิล โอ้โห13นั่นตะวันณัฐวัฒน์จันทร์สิริครับ ดูว่าวันนี้นี่อันเลิศแปลว่าคึกคักรักไปว่าฮักคุณ จะสร้างความปั่นป่วนได้ไม่ได้ครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ สนามหนองเลียงทรายสนามเฉลิมพระเกียรติอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศสดๆตรงนี้นี่คือรอบรองชนะเลิศรุ่น11 ปี เดี๋ยวจะเป็น
ไป ไป เอาไม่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 ไปได้แล้วได้แล้วไปลูก กล้าเลย กล้าเล่นเลยหวาน
เดี๋ยวรุ่น 13 ปี รุ่นนัดสุดท้ายครับหนองเลียงทราย FC กับโรงเรียนศรีมาศทีวี
ห้อนก็ห้อนหูก็ดำ มั่นใจในการลูก กล้าเล่น มั่นใจครับ มั่นใจครับ มั่นใจ จริงๆเขาต้องไปยูไลฟ์พวกมันจะได้ดำหน้า
คู่ที่ 20 จะเป็นการแข่งขันฟุตบอล โอ้หนองเลียงทราย FC กับศรีมาศแล้วก็สองลมกับปันโซ FC เอาละครับมารุ่น 13 ปี โอ้โหดูครับ
เรียบร้อยครับ
จน โอ้โหดูครับ
1-0ครับแม่สองล้มขึ้นน้ำก้อนแล้วครับ
ปองคุณนี่ผลงานผู้เล่นหมายเลข77นี่ฉีกมือหนีมือในเรื่องของสไปไปได้ครับ1-0เลยครับตอนนี้ ฟุตบอลคือศักดิ์ศรีเวทีคือทุ่งหญ้าสองเท้าอันมีค่านามว่านักฟุตบอลเลยครับนี่คือการแข่งขันฟุตบอลที่ โอ้โหเดี๋ยวดูใจสั่งมา เกมนี้ก็ต้องดูเลยครับว่าโดนนำไปแบบนี้สองลมนี่ดูครับเกมนี้ก็ต้องดูว่าวัดใจเลยครับช้างแก้ว โอ้โหดูครับเลิศไปว่าคึกคักอารักไปว่าฮักคุณเลยครับบอลฟุตบอลคือศักดิ์ศรีเวทีคือทุ่งหญ้าแม่71นี่ปองคุณสองลมครับ แนวรับแนวร่วมนี่ต้องดูว่าทำทางบอลได้ดีจังหวะแม่นไม่แม่นแม่นไม่แม่นช้างแก้วครับ โอ้โหดูครับทางด้านของเอลฟิลพยายามจะไล่บี้ครับหมายเลข10เนี่ยตัวเล็กๆแต่ใจใหญ่เหลือเกินครับมาโอเดตพยายามจะหนี
เดี๋ยวหมดครึ่งนี้ก่อน
มาโอเดตหมายเลข14ของสองลมช็อกเกอร์สคูลนะครับ บรรยากาศสดๆบรรยากาศที่เร้าใจ เกมนี้ก็ต้องดูว่าการวัดใจเลยครับเสริมสร้างเสริมใจเหล็กเลยครับ โอ้โหว่ากันว่าครับคู่นี้ปัญหามีไว้แก้ครับ แม่เสน่ห์มิวสิกวันนี้นี่ถือว่าสุดยอดเรื่องของแค่เสียงเลยครับ โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากมายเหลือเกิน ใจสั่งมาลุย เอาละครับนาทีนักล่าฝันแล้วครับฝันเป็นจริงฝันสลาย ใจสั่งมาลุย โอ้โหคู่นี้ปัญหาบอกว่ามีให้แก้ จะแก้แบบไหน ใจสั่งมาช้างแก้วครับตะวันพยายามจะเร่งจังหวะครับโอ้ชิ่งมานี่สองลมครับ ต่อเติมต่อเนื่อง
เฮ้ยสกัดเข้าประตูตัวเองฮะ
วันนี้
2-0
2-0นะครับ โอ้โหดูครับทางด้านของปองคุณ แต่วันนี้ก็ถือว่ามีทีเด็ด เสริมสร้างเสริมใจเหล็กเลยครับวันนี้ โอ้ในครึ่งแรก รุ่น 13 ปีเตรียมความพร้อมนะครับหนองเลงทราย FC กับโรงเรียนศรีมาศทีวี ศรีมาศทีวีนะครับ ศรีมาศทีวี โน หนองเลงทราย FC ในรุ่น 13 ปี และคู่ที่ถัดไปในคู่ที่ 21 จะเป็น2ลมกับบ้านโซ FC นะครับ รุ่น 13 ปี มาแล้วครับคู่ที่ความมันระดับ 5 ดาว เอาละครับทางด้านของเดี๋ยวจะเป็นการแข่งขันฟุตบอล เอาละครับต้องดูว่าเกมการแข่งขัน โอ้โห พิเศษ นะครับเราแจ้งให้ทราบนะครับคู่ชิงและรุ่น9 ถึง 10 ปีนั้น สองลมคิดนะครับเจอกับทางด้านของทีม หนองเลมทรายนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบว่าเป็นคู่ไหนนะครับ และฟุตบอลคู่ ชิงรุ่น10 ปี ครับอันนี้เป็นคู่พิเศษนะครับคู่ชิงคู่พิเศษจะเป็น HTM เจอกับศิลปะทีวีนั่นคือคู่พิเศษนะครับ และชิงชนะเลิศรุ่น11 ปี ตอนนี้ ช้างแก้วบีเนี่ยรออยู่นะครับต้องดูว่าใจสั่งมาครับโอ้โหดู มา โอ้โหเน็ตวันนี้นี่จับได้เป็นยิงจับได้เป็นยิงแล้วครับโอ้โหเวลานาที ใจสั่งมาแบบนี้นี่ คู่นี้ครับปัญหามีไว้แก้ เกมแข่งขัน วันนี้ขอบคุณน้องเบนนะฮะM150
อือหือ
ดูครับพูดถึงปั๊บมาวันนี้ ดูนึกว่าอยู่ที่อำเภอแม่ใจที่ไหนได้ครับกลับไปบ้านเอาข้าวมาส่งครับดูครับ มาทำเหมือนแม่ใจอยู่ติดบ้านตรงนี้ครับน้องเบนจัดให้วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับ M150 แล้วครับสาวงามเมืองพิจิตรมาดูจังหวะครับดูลุยมาพาเพลินอีกครั้งหนึ่งครับมาช้างแก้วพยายามจะเร่งแล้วครับช้างแก้ว ยังไม่ได้ครับโอ้โหเวลานี่ นาทีต่อนาทีมาทีวัดใจเสริมสร้างเสริมใหญ่เหล็กครับโอ้โหเวลาเป็นการท้าพิสูจน์เป็นการท้าพิสูจน์เลยครับความแม่น จริงแจ๋วโดนใจแบบนี้นะครับเราไม่ดูไม่ได้เลยครับวันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆครับฟุตบอลรอบรองชนะเลิศ โอ้โห สินปรินหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเจอครึ่งหลังครับตอนนี้ 2-0 นะครับผม
2-0 ครับสองลมนำช้างแก้วอยู่นะครับ